ทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเอาแม่ติดพระป่าลอยฟ้าก่อน
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ วันนี้เราแสดงอยู่ที่วัดบ้านลีนะครับ
ติดพระป่าลอยฟ้าพระป่าดีพระป่าดัง
บัตรเข้าหน้างานวันนี้ครับ 160 บาท
พระป่าของพระนางสุธรรมานางที่เคยขุดบ่อนางที่เคยก่อศาลา
นี่ครับ
ร่วมกับมัคคามานพ
นี่ครับด้านหน้า
วันนี้เรามีโอกาสได้เดินทางมาแล้ว
ไม่มีตังค์อย่าห้าวนะครับ
ได้มาร่วมบุญกัน สร้างบุญสร้างกุศลกันทางวัดของเรา ก็มาชี้ทางออกมาบอกทางบุญ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็กำลังท็อกหน้างานนะครับ
ตั้งจิตตั้งใจกันเข้ามาถึงสถานงานบุญของวัดบ้านลี
ขอข่าวเรื่องการทำงานความปลอดภัยนะครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเอาคุณหนูคุณน้องมากันใหม่ๆยังไม่ได้ทำบุญเชิญเลยนะ ถั่วหมดได้ยังนะถั่วมีอีกถุงนึงนะเพื่อนนะโน้ตนะ อะไรนะ โอ้โห แม่ครัว พอโคตอกแซวหน่อยจะ ยกเท้าให้แล้วอ่ะ นะเท้านกกระทานะ แม่จะยื่นนกกระทาให้ซะแล้วนะเรียนเชิญเลยจ้านะมาแล้วก็ร่วมบุญกันติดพระบาทลอยฟ้าสักคนละใบคนละแบงค์ นะก็มาทางด้านนี้เนาะคุณแม่ใหญ่ใจบุญใจพระนะอย่าเลยอย่ารักกองบุญมาทางด้านนี้จ้ะนะได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรานะแล้วก็มาชี้ทางออกบอกทางบุญวันนี้เดินทางมาถึงวัดบ้านลีแล้วก็มาทำบุญกันซะก่อนตอนนี้เพิ่งเวลา 19:10 น.นะเพิ่งทุ่มกว่า นะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่ได้ทำการแสดงนะตอนนี้ยังเปิดให้นะศรัทธาสาธุชนได้มาร่วมบุญกันก่อน นะได้ร่วมบุญกันก่อนนะนี่แหละเรามีโอกาสได้เดินทางมาถึงวัดบ้านลีของเรา
บรรยากาศภายในงานนะครับ พี่น้อง
ได้ร่วมบุญกันก่อน ไปเล่นมาหรือยังลูกบ้านลงนะคุณยายพาไปบ้านลงมายัง ไปเล่นมาแล้ว นะของวัดบ้านรีของเรามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน
นี่ครับพี่น้อง
นะอย่าลืมเนาะลงมาด้านล่างแม่จ๋ามาติดพระป่าลอยฟ้าสักคนละใบคนละแบงค์นะพระป่าดีพระป่าดังพระป่าของพระนางสุธรรมมา นางที่เคยขุดบ่อนางที่เคยก่อศาลา
วันนี้เป็นวัดที่ 5 นะครับ ขนมเปี๊ยะทอด
ร่วมกับมัคคะมานพไว้
ลงมา
นะก็แม่ก็มาร่วมบุญกัน
นี่นะครับพี่น้อง วัดนี้วัดที่5นะครับ
น่าจะเรียนเชิญเลยจ้ะทางคณะสัตยาสาธุชน เดินทางมาแล้วก็ยังไม่ได้ร่วมบุญเชิญทางด้านนี้นะเชิญด้านนี้แม่จ๋า นะทำบุญกันไว้เถิดเนาะร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกันทางวัด นะจอดรถจอดลานะเดินตรงมาที่กองอำนวยการนะที่ด้านหน้าอุโบสถก็มาร่วมบุญกันซะก่อน นะทางด้านนี้เนาะ หรือว่าทำบุญเสร็จแล้วจะลงไปชม ดนตรีนะ วงเสียงอีสานและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่คือโพเงินโพทองนะครับ
นะ ก็ ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมในราคา160 บาท นะในราคา160 บาทก็ขออนุโมทนาสาธุ นะได้ร่วมบุญกันตั้งจิตตั้งใจ นะก็เรียกว่าเอาศีลให้เป็นสะพานเอาทานให้เป็นเสบียง นะร่วมบุญกันทางวัดของเรา บริจาคทรัพย์บริจาคปัจจัยไว้คนละเล็กคนละน้อย ร่วมบุญกันทางวัด นะก็เรียนเชิญนะครับนะเรียนเชิญนะศรัทธาสาธุชนวันนี้เดินทางกันมาแล้ว นะมาถึงใหม่ๆก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง นะโพเงินโพทองโพจำลองพระโพธิสัตว์โพตรัสรู้นะบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ นะบูชาพระคุณพ่อบูชาที่โพทอง บูชาพระคุณแม่ก็บูชาที่โพเงิน นะรักทั้งสองก็บูชาทั้งสอง นะพ่อแม่เลี้ยงเรามา ตั้งแต่เล็กจนโต หมดข้าวไปหลายถ้วยหมดกล้วยไปหลายหวีหมดนมกาหมีไปหลายกระป๋องนะ ภายในสละทรัพย์สละปัจจัยฝากไว้ในพระศาสนา
นี่ครับ
ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธา สายทานบุญสายทานศรัทธาบรรดาพุทธศาสนิกชน
ช่องของนิมิตนะ
นะทุกคนทุกท่าน
เขาอยู่ทางนี้อาจารย์อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้
ใจ นะก็เรียนเชิญนะศรัทธาสาธุชนวันนี้เดินทางมาแล้วนะคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ใจบุญใจพระ นะอย่าเลยอย่าละกองบุญแล้วก็มาร่วมบุญกันก่อนเนาะคุณวิชัยนะ
นี่นะครับ
ทำบุญได้ยังเอาคุณหนูคุณน้องขึ้นไปไหว้พระด้านบนนะลูกนะโอ้น่ารักจังนะนี่พี่น้องกันหมดเลยไหมเนี่ย3 คนน่ะ
อันนี้ประชากรกำลังเริ่มแห่แหนกันเข้ามานะครับกำลังหลั่งไหลเข้ามาพี่น้อง
ไม่ใช่ อ๋อ เดี๋ย วว่ามีลูก 3 คนเลยโอ้โหตัวไล่ๆกันเลยนะ
นี่บรรยากาศภายในงานนะครับ
นะก็เรียนเชิญเนาะศรัทธาสาธุชนวันนี้เดินทางมาแล้วนะร่วมบุญกันซะก่อนร่วมบุญกัน นะร่วมบุญกันทางวัดของเรานะดอกไม้ธูปเทียนทองเนาะที่กองอำนวยการ มาริมาราบุภามาลัยก็ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะแม่เนาะนะไม่ได้มีราคาค่างวดแต่ประการใดนะก็ให้ทำตามกำลังศรัทธาก็เราตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่ต้นตั้งต้นมาแต่บ้าน นะเดินทางมาถึงวัดบ้านลีของเราแล้ว นะได้ร่วมบุญกันก็ชี้ทางออกบอกทางบุญนะมาทางด้านนี้พี่สาวนะมาด้านนี้ก่อนสาวน้อยยังไม่เล่นมาทำบุญกันก่อนแล้วมาทางด้านนี้จ้ะนะอาคัจฉายะอาคัจฉาหิโอกาเสติปิยังมะมะนะมีก็มาไม่มีก็มานะเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเขามาแล้วเนี่ย นะ เรียกนี่ก็โกศกก็เหมือนจิ้งจกหน้าศาลนะใครผ่านไปผ่านมาก็ทักเอาแม่ติดพระป่าลอยฟ้าก่อนจ้ะนะ ร่วมบุญกันไอ้นี่หยอกเล่นติดจริงไงนะแม่นะ แม่ครัวที่ต้องจำได้นะแม่ครัวนะ
สวยงามครับพี่น้อง
เรียนเชิญเลยเนาะคุณแม่จ๋าทำบุญพระป่าลอยฟ้า
นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ
หรือว่าจะไหว้พระปิดทองก็ดอกไม้ธูปเทียนทอง
หลวงพ่อเงิน พี่น้อง
นะที่กองอำนวยการมาริมาลาบุภามาลัยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะแม่เนาะนะร่วมบุญกันเชื้อเชิญเจริญศรัทธาจ้ะนะเชื้อเชิญเจริญศรัทธาวันนี้ก็ นะมาชมเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะ ก็เชื้อเชิญเจริญศรัทธาเอามาทางด้านนี้คุณพี่ชายพี่สาวทำบุญกันก่อนเนาะนะทำบุญกันก่อน นะอันนี้โหเรียกทางหน้าอ้อมมาทางหลัง
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้อง
นะ เดินบอกไม่กล้าเดินตัดเดี๋ยวมาทางด้านหลังดีกว่า
แล้วกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาแม็กติดได้เลยเนาะ